วู้ฮู้ หยิบมา Playground here this way. Careful, careful. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel Ratcha D นะคะ วันนี้นะคะเป้ก็มาโชว์บรรยากาศเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่ทุกคนได้เห็นหิมะตกแล้วทุกคนชอบหิมะมากๆนะคะ ชอบบรรยากาศเวลาที่แบบว่าหิมะตกแล้วมันอากาศแห้ง แล้วก็หิมะแบบสวยงามอะไรแบบเนี้ย ไม่ชอบตอนที่แบบฝนตกมันเปียกแล้วก็หนาวนะคะ ทุกคนหิมะตกคือแบบสวยมากทำให้บรรยากาศคือสว่างไสวจากที่มืดๆอะไรเงี้ยนี่โชว์บรรยากาศ โอ้ พายไปแล้ววิ่งเล่นแล้ว วันนี้ เป้าหมายของเราก็คือพาพายมาเล่นหิมะนะคะ ทุกคนก็จะเป็นยังไงมาชมกันเลย โอ้ยพายพาย <laughs> One more time. One more time. <laughs> Yeah, you like it? Yes. <laughs> One more time, please. One more time. Show me. เร็ว Yeah. Okay. ไป เด็กๆเขาก็มาเล่นหิมะกันนะคะทุกคนสนุกสนาน ไป โอ้ย <laughs> Don't fall. No, no, wait, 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 wait. You ready? Yeah. 1, 2, 3. Woohoo! <laughs> One, a two, a three, a 1, 2, 3. Woohoo! <laughs> นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนยอดอะไรสักอย่างเนาะ <laughs> นั่นแหละ เราก็จะสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยนะคะทุกคนก็เนจะมาโชว์ทุกคนให้ดู ปกคลุมด้วยหิมะนะจ๊ะ สวยมากเลย นี่ตรงนี้เป็นสไลเดอร์ของเด็กนะคะ เป้ก็พาลูกมาเล่นบ่อยๆตรงเนี้ย เห็นไหม แล้ว โอ้โห
This one is so delicious because it's so, so, so lovely.
เหรอ
So snowy like ice.
เหรอ <laughs> Cold
It's good.
เหรอ โอเค เร็ว building เร็ว not eating snow snow สกปรก เร็ว Where?
And look here.
เหรอ
Now I'm going to make a big snowman.
อือหือ
Here. You can make it like this.
อือหือ
Like this.
อือหือ
Big snowman.
อือหือ
Big one. And you can throw it to someone and everyone will play.
เหรอ
Look. Oh! See? Throw the snowman.
Throw outside. Throw somewhere. เอา Throw where? Okay. <laughs> Cold. หืม <laughs> ฮะ อือฮึไป นั่งลง โอ้ โอ๊ย <laughs> ไปเลย go up slide. อือฮึ <laughs> นี่นะคะทุกคนอาการของเด็กไม่มีเพื่อนเล่นเพราะเป็นลูกคนเดียว เราก็ต้องมาเล่นเป็นเพื่อน โอ้ great job ลูกคนเดียวนะคะ อยากเล่นหิมะ แต่ว่าไม่มีเพื่อนเล่น เราเอามามีมาเล่นเป็นเพื่อนนะคะมามีก็เล่น hardcore ไม่ไหว เด็กๆเขาเล่นกัน โอ้โห สนุกสนานนะคะ เราร่างกายสภาพไม่ไหวละ <laughs> บางทีก็เล่นแบบเด็กๆไม่ค่อยจะได้แล้วนะคะ ไอ้เครื่องเล่นที่มันเป็นเครื่องหมุนๆอะเมื่อก่อนเนี่ยเป้ก็คือแบบว่าโอ้โห เก่งมากเลยนะตอนเด็กๆอะชอบ แต่พอโตขึ้นมาเห็นลูกเล่นอยากเล่นเป็นเพื่อนลูกบ้างนะคะ ทุกคนก็ไปเล่น <laughs> ไปเล่นได้แค่รอบสองรอบไม่ไหวค่ะ ทุกคนจะอ้วก จ้า
Go to the letter.
<laughs> วู้ อื้อหือหนาวไหมเน่โอเคโอ้โห มันแข็งแรง โอ้โห โอ้โห เออทำยังไง ทำยังไง How to play this one เหรอ โอ้ย
Oh, there's a monster! Ah! Thanks. Hold it.
I hold it already.
Just hold it really
โอ้ย แล้ว
tight.
ทำดีๆ
No.
เอาพอยัง
Now. Now.
Now อะไร Now let go. <laughs> ไปวู้นี่นะคะทุกคนเป็นเพื่อนเด็กเล่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ทุกคนบางทีเขามาสนามเด็กเล่นแล้วเขาเจอกลุ่มที่เขาสามารถเล่นด้วยได้อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะไปเล่นกับเพื่อนกลุ่มนั้นเลยนะคะ แต่ว่าบางทีพอมาแล้วไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยหรือว่าเจอเพื่อนที่เขาไม่สามารถเข้ากลุ่มได้นะ เราก็ต้องเล่นแทนนะคะ ต้องเป็นเพื่อนเล่นให้ บางทีก็จะเล่นอะไร hardcore ซึ่งเราก็เล่นตามไม่ได้นะคะ ทุกคนโอเคอ่ะทำอะไร
This house in
อย่างเงี้ยบางทีเราก็สังขารไม่ไหว แรงล้นเหลือจริงๆพระพาย
จริงไปไง
โอ้โห เก่งไหม <laughs> โอ้ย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  ดอ <laughs> กล้องก็ตั้งไม่ตรงนะคะทุกคน เพราะว่าใช้ สนามเด็กเล่นเป็นตัวตั้งกล้อง ก็เนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่พามาเล่นนะคะ เป้ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์การสมัครเข้าโรงเรียน grundskola นะคะ หรือว่าเป็นโรงเรียนประถมอะไรแบบเนี้ยค่ะ เป้ก็จะมาเล่านิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับคนไหนที่แบบว่ามีลูกนะคะ ที่อยู่โรงเรียน dagis นะคะ อยู่โรงเรียนอนุบาล แล้วก็แบบว่าจะเข้าโรงเรียนประถมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เป้จะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเนาะที่แบบว่าเป้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาลูกเข้าโรงเรียนไหนเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าที่แบ็คเขินเนี่ยมันจะมีโรงเรียนที่เป็นแบบโรงเรียนนานาชาตินะคะ แบบ international อยู่ประมาณสัก 2 ที่ได้นะคะทุกคน มีโรงเรียนเปิดใหม่ชื่อว่า International English School เป็นโรงเรียนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ คือเป้อะตั้งใจไว้ว่าจะเอาพายอะเข้าโรงเรียนที่เป็น international นะคะ เพราะว่าน้องอะพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก แล้วก็ภาษาไทยเป็นภาษาที่ 2 แล้วก็ภาษาสวีเดนเป็นภาษาที่ 2 3 อะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านอะเราจะพูดภาษาอังกฤษกับภาษาไทย แล้วก็ไปโรงเรียนคุณครูที่โรงเรียนอะจะพูดเป็นภาษาสวีเดนนะคะ ก็นั่นแหละน้องก็จะเรียนรู้ 3 ภาษา แต่ว่าภาษาแม่เลยภาษาหลักที่น้องพูดได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าอธิบายได้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงอะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน เป้ก็เลยคิดว่าการที่เอาลูกไปเรียนโรงเรียนที่เป็นที่สอนเนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษอะไรแบบเนี้ยจะดีกว่า เพราะไม่งั้นไม่อยากให้ลูกเครียดนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าไปโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลปกติแล้วคือเขาสอนเป็นภาษาสวีเดน เพราะว่าเด็กสวีเดนเขาก็จะได้ภาษาสวีเดนแบบ อยู่แล้วภาษาเขาแข็งแรงใช่ไหมแต่ลูกเราภาษาเราลูกเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะคะทุกคนก็เลยสมัครไปนะคะ แต่ว่ามีอยู่โรงเรียนหนึ่งนะคะ ที่เป็นโรงเรียน international เหมือนกันนะคะ โรงเรียนนี้จัดว่าเป็นโรงเรียนที่ถ้าในแวคเคอร์ก็คือน่าจะเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในสายตาของเป้นะ แล้วก็จากที่สอบถามมาก็คือน่าจะเป็นโรงเรียนที่อันดับ 4 ของสวีเดนอะที่ความคุณภาพมันดีอะอะไรแบบเนี้ย เป้ก็สมัครไปตั้งแต่พระพาย คือลูกมาอยู่สวีเดนตั้งแต่พระพาย3เดือนนะคะ ก็สมัครโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนประถมเนี่ยตั้งแต่พระพาย10 เดือนนะคะทุกคน แล้วก็รอต่อไปอะสมัครตั้งแต่พระพายแค่10 เดือนยังไม่ได้เข้าโรงเรียน dagis เลย สมัครไปเนาะแล้วก็มีโรงเรียนเปิดใหม่ด้วยอย่างช่วงอย่างเงี้ยพระพาย5ขวบแล้วนะคะ ก็เวลา6ขวบมันอยู่ที่ว่าเราเกิดเดือนไหนด้วย อย่างลูกเป้เนี่ยเกิดเดือน November เงี้ยพฤศจิกาใช่ไหมก็จะเข้าโรงเรียนประถมอะตั้งแต่ยังไม่6ขวบ แต่ว่าลูกพี่ลูกน้องของพระพายเนี่ยคือเขาเกิดปีเดียวกันอะแต่เกิดมกราดังนั้นเขา6ขวบแล้วเขาก็ยังคือมันต้องรอเพราะโรงเรียนจะเปิดเดือนสิงหาใช่ไหมเขาก็จะเข้าโรงเรียนประถมตอนที่แบบว่า6ขวบจะ7ขวบอะไรแบบเนี้ย แล้วก็คือเป้อะรอคิวนะคะไอโรงเรียนเนี้ยที่สมัครเนี่ยก็คือสมัครตั้งแต่10เดือนอย่างที่บอกที่พระพาย10เดือนนะแล้วก็รอคิวมาใช่ไหมคะจนตอนเนี้ยก็คือสิงหาปีหน้าเนี่ยพระพายก็จะเข้าโรงเรียนประถมนะคะทุกคนซึ่งโรงเรียนเนี้ยรับแค่20คน รับแค่20คนเองทุกคนแล้วคือ จากไปสอบถามมาหลอกล่อสอบถามผู้อำนวยการโรงเรียนพายเนี่ยอยู่อันดับที่18นะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วมันจะมีระบบที่ว่าถ้าเราเป็นลูกพี่ลูกน้องไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องถ้าเราเป็นพี่น้องกันอะแล้วเราสมัครคือแบบปีเดียวกันอะไรแบบนี้แล้วเราสมัครเราจะได้เข้าโรงเรียนอัตโนมัติเลยนะคะทุกคนซึ่งเป้ก็คือต้องลุ้นมากๆนะคะว่าลูกจะได้เข้าโรงเรียนนี้ไหมนะคะเพราะว่าลูกพี่ลูกน้องของพระภัยเนี่ยเขาสมัครโรงเรียนเนี้ยตั้งแต่เขา4เดือนเองแล้วคือเรามาสวีเดนเราก็ไม่ได้รู้ว่าโรงเรียนไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโรงเรียนนี้เราก็สมัครนะคะสมัครตั้งแต่10เดือนพระพายอยู่อันดับ18นะคะทุกคนคือเป้อะคือลุ้นมากว่าลูกจะได้เข้าไหมเพราะว่าถ้าคนไหนที่เขามีพี่น้องอะไรเงี้ยที่เกิดปีเดียวกันแล้วเขาสมัครเงี้ยเขาก็คือจะได้เข้าเลยใช่ไหมแล้วถึงเราอยู่อันดับที่18อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคือเขาแบบเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอะอันดับเราก็จะล่นมาเข้าใจไหมเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เข้าเหมือนกันนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะแล้วก็คือเป้ก็ได้รับอีเมลจากอีกโรงเรียนหนึ่งเนาะที่แบบว่าเป็นโรงเรียน international เหมือนกันเพิ่งมาเปิดใหม่ที่แวคเคอร์เนี่ยเขาก็บอกว่า คือเขารับเข้าเรียนอะไรแบบนี้ค่ะเป้ก็เลยต้องโทรถามผอ.อีกโรงเรียนหนึ่งเพราะว่าปกติประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกาเขาก็จะแบบเริ่มประกาศว่าได้เข้าไหมแล้วเราก็ต้อง confirm อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งถามผอ.ที่โรงเรียนนั้นมาแล้วข่าวดีก็คือเขา confirm นะคะว่าได้เข้าแน่นอนนะคะเป้ก็เลยตอบปฏิเสธอีกโรงเรียนหนึ่งไปนะคะแล้วก็พระพายก็จะเข้าโรงเรียนที่อยากให้เข้านะคะได้เข้าสมใจหวังเนาะกับลูกพี่ลูกน้องเขานะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ลุ้นมากๆนะคะแล้วก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะของชีวิตของน้องนะคะเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งได้เข้าโรงเรียนใหม่โรงเรียน Big Girl แล้วนะเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วนะคะก็ชั้นประถมเนาะก็ ดีใจมากค่ะ รอไม่ไหวแล้วที่จะเห็นแบบว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะในโรงเรียน ใหม่นี้นะคะ ทุกคน <laughs> ก็เนี่ยค่ะเป็นประสบการณ์นะคะ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะก็คือแบบว่าโรงเรียนมันก็จะมีแข่งขันสูงมันขึ้นอยู่กับคิวด้วยค่ะถ้าเราต่อคิวแล้วเราก็คือแบบว่าอยู่ในลำดับที่เขา offer อย่างเงี้ยเราก็จะได้นะคะ ก็ฝากถึงหลายๆคนด้วย เพราะว่าคิดดูว่าเป้ลูก 10 เดือนอะเป้อยู่ที่ลำดับที่ 18 แล้วเขารับแค่ 20 คน แล้วลูกพี่ลูกน้องของพระพายเนี่ยสมัครตั้งแต่เขา 4 เดือน แล้วเขาอยู่อันดับที่ 9 แล้วคิดดูว่าคนที่อยู่ต้นๆเนี่ยเขาสมัครกันตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดเลยมั้ง <laughs> ใช่ไหมเขา plan กันแบบดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือเราก็ถือว่าโชคดีมากนะคะ เพราะเราย้ายมาสวีเดน ตอนพาย 3 เดือนอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเราก็สมัครไว้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเป้อะโชคดีของพาย <laughs> ที่ได้เข้าโรงเรียนนี้ค่ะทุกคน ก็ไปตามหาดูพายกันอยู่ไหนล่ะ Cold <laughs> Wanna go home? Okay. <laughs> ค่ะ ลูกสาวไปเล่นเต็มที่แล้วนะคะ คือนางอยากจะปั้นหิมะใช่ไหม แล้วทีนี้ก็คือไม่อยากจะใส่ถุงมือ แล้วก็ถอดถุงมือแล้วก็มาเล่นนะคะ แล้วก็นั่นแหละ หนาวเย็นมือ มือเย็นมือแดงเลย ก็ไม่อยากเล่นแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้าน ค่ะ
Goodbye.
เด็กอยากจะกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน เมื่อกี้เราก็
Goodbye, goodbye, goodbye.
<laughs> เล่นเต็มที่แล้วเนาะ เจ็บมือเปล่า You hurt your hand?
Goodbye, goodbye.
You hurt your hand?
It's too cold.
ไหนโชว์ดิ โชว์หน่อย No no ไม่เอา Here เจ็บเหรอ Say เจ็บ โอเคค่ะ ทุกคนก็เนี่ยแหละค่ะประสบการณ์
Okay,
หิมะตกวันแรกนะคะ เราก็มาเล่นหิมะกันสนุกสนาน
Routine,
แล้วก็ ค่ะ เล่าประสบการณ์นิดนึงนะคะ ประสบการณ์โชคดีของการได้เข้าโรงเรียนนะคะ ก็เนี่ยแหละ เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว ใช่ไหม Are we going home? Yes.
Yeah.
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ channel ของเป้ด้วยนะคะ แล้วก็
I
เรามาเจอกันใหม่
subscribe from Samsung. My yes and the
Yes, say subscribe please.
And then subscribe, please.
Subscribe, subscribe. <laughs>
Subscribe, please. And then the Netflix and watch Fi Fi and
ค่ะ แล้วก็เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Have a good day. Goodbye.